อ๋อแล้วน้ำมันไม่มีรีบเลยเนาะ
น้ำหนักดีมากเลยเนี่ยเราลองจับดูนะเราจะได้ปริมาณแล้วก็น้ำหนักมันดีมากเลย
โอ้รวง
มันผิดกับทุกครั้งที่พี่ทำมาที่เคยเช่าอ่ะเขาได้ประมาณ9เกวียนถึง10เกวียนนี่เขาถือว่าเยอะแล้วนะ
เหรอ
แต่พอพี่มาทำนี่โอ้โหว้าวจริงมีนะโทรเข้ามาถามพี่ว่าพี่ใช้จริงไหมอะไรไหมพี่บอกเลยนะว่าพี่ใช้จริงมันฟื้นข้าวให้พี่ได้แบบดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เนาะตอนนั้นที่เรามาที่บอกมีแต่คนบอกโอ้ยข้าวพี่เจ๊งแน่ปีนี้ไม่รอดหรอกโหอย่างนี้
เขาว่าเห็นข้าวพี่ตั้งแต่แรกตั้งแต่พี่ดำว่ามันย่อย
อ่า อืม
มันหายไปยังไงของพี่ก็ไม่รอดแล้วพี่กลับมารอดได้เขาก็ถามพ่อถามคนอื่นว่าพี่ใช้ยาอะไรปุ๋ยอะไรข้าวพี่ถึงฟื้นนาข้างๆนี่ก็เริ่มจะใช้ตามพี่แล้ว
อ๋อไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่
จากมือใหม่เนาะปีแรกกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ที่ถ้าสภาพข้าวพี่ไม่ย่อยนะไม่เป็นโรคนะแล้วพี่มาใช้แกมมาทูนะพี่ว่า
จะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับวันนี้เกษตร เอฟอชและปุ๋ยน้ำตาจอมยุทธนะครับพาพี่น้องชาวเกษตรกรมาดูแปลงข้าวของพี่รัตน์นะครับแล้ววันนี้นะครับพี่รัตน์จะทำการเกี่ยวข้าวเราจะไปดูกันนะครับว่านาข้าวของพี่รัตน์เนี่ยจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนเมล็ดสวยแค่ไหนตามผมไปดูได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่อะพี่
ดูเขาเกี่ยวข้าวอยู่ครับ
เราเกี่ยวข้าวเหรอผมอยากลองไปเกี่ยวข้าวดูบ้างอะ
แล้วเรามีอะไรมามั่งอะ
นี่ผมเตรียมถุงมือมาแล้วพี่มีเคียวไหมล่ะ
อ้าว มี
เอางั้นขอเคียวหน่อยอยากลองดู
อ้าว มัวลีลาอยู่นั่นแหละเขาเกี่ยวไปถึงไหนแล้ว
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไป
มันก็ไม่ยากนะเกี่ยวข้าวพี่รัตโทรเรียกรถดีกว่าพี่ไม่ไหวมันไม่ยากนะแต่มันเยอะเกินโอ้ยอมรับไม่ไหวจริง
โอ้ อ่อนจังเลย แป๊บนะ ฮัลโหลนะเฮียวมาได้แล้ว
ตอนนี้ครับได้เวลาใช้รถเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเมื่อกี้นะใช้มือเกี่ยวนะหูไม่ไหวเหนื่อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาเกี่ยวข้าวกันไปครับ ไปเลย เป็นไงบ้างครับพี่รัตน์ผลผลิตปีนี้
ดีมาก
อืม
พอใจมากเพราะว่าจากที่ผ่านๆมา 2-3 รอบที่ทำผ่านมารอบนี้รู้สึกว่าโอเคมาก
อืม
กับปัญหาที่เจอมาตั้งแต่แรกที่พี่เคยบอกไป
ที่ข้าวมันย่อยอะนะ
เออใช่แล้วพอผลผลิตกลับมาด้วยแบบ โอเคมากเลยค่ะ
เหรอเมื่อกี้ผมเห็นแบบคนที่เขามาดูพี่อะนะที่ตอนเกี่ยวข้าวเขาก็รู้สึกเขาชมข้าวพี่ด้วยใช่ไหมว่าดี
ใช่เขาเป็นนาข้างๆเนาะเขาทำกันมาเขาก็เลยรู้ว่าทุกรุ่นทุกรุ่นที่ผ่านมาของพี่จะเป็นยังไงแต่รอบเนี้ยเขาเห็นจากเมล็ดที่มันเต่งแล้วก็ใหญ่
อา ครับ
และแง้ถี่เขาก็เลยว่ารอบเนี้ยข้าวพี่อะผลผลิตน่าจะดีกว่าทุกรอบ
อืม พี่รัตน์ครับแล้วอย่างสพวกซังข้าวตอข้าวอย่างเงี้ยพี่รัตน์ทำไงเผาไหมหรือว่ายังไง
ฟางข้าวพี่จะอัดแล้วก็ขาย เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราตากแดดไว้สัก2-3แดดแล้วเดี๋ยวจะมีรถอัดฟางข้าวมาอัด
อืม ครับ
ส่วนตอพี่จะเอาน้ำใส่แล้วก็ไถกลบ เพื่อจะหมักฟางให้มันเป็นปุ๋ยของเราเพราะว่าพี่จะไม่นิยมเผาฟางมันจะไปทำลายหน้าดิน
อืม อ๋อถ้าเกิดเราเผามันไม่ดีใช่ไหม
เขาบอกว่ามันไปทำลายหน้าดินดินมันจะไม่ดีมันจะเหมือนสารอาหารอะไรที่อยู่ในดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนั้นคือเป็นความเชื่อผิดๆเนี่ยที่การเผามันจะทำให้นะมันดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่ของพี่จะใช้หมัก
อืม อ๋องั้นเดี๋ยวพี่รัตน์พาผมไปดูเมล็ดข้าวหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไง
ได้
ครับผมเชิญครับพี่
ไป จ้ะไป
โอ้อันนี้เม็ดข้าวของพี่รัตน์เหรอครับเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเมล็ดสมบูรณ์
อืม
ไม่เป็นเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีรอยด่าง
เออใช่มันไม่มีเลย
เม็ดมันไม่เป็นด่างแล้วก็ระแง้มันจะถี่
อ๋อเออแล้วมันไม่มีลีบเลยเนาะ
น้ำหนักดีมากเลยเนี่ยเราลองจับดูนะเราจะได้ปริมาณแล้วก็น้ำหนักมันดีมากเลย
อืมโอ้รวง
มันผิดกับทุกครั้งที่พี่ทำมาใช่
เหรอครับ คือเห็นผลเลยใช่ไหม
ใช่ จากที่แบบเพื่อนบ้านหรืออะไรนาข้างๆที่เขาเคยทำเขาเห็นนะเขายังบอกว่าอาจจะเป็นเพราะยาที่พี่ใช้ตัวแกมมาทูที่พี่ใช้เพราะว่าระแง้มันจะถี่เมล็ดมันจะใหญ่แล้วก็เม็ดมันสมบูรณ์เกือบทุกเม็ดเลย
อืม ครับ อืม อืมก็เพราะเราใช้ตัว A-Force เนาะ Gamma 2 C4 เนาะมันเลยทำให้ได้รวงข้าวที่สวยเมล็ดที่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตอนนี้ไปไหนพ่อก็ยิ้มได้แล้ว
ใช่ไหมสบายเลยตอนนี้ก็ทุกคนก็มาดูเนาะ
ใช่ มาคนมาดูเยอะเลยตอนนี้
วันนี้เราก็เกี่ยวด้วยเนาะก็เลยมีคนมาดูด้วยนะอยากดูว่าผลผลิตเป็นยังไงใช่ไหมพี่
ใช่ นี่ข้าวเต็มอุ้มแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้าวเอาข้าวขึ้นรถ10 ล้อกันไป
ได้งั้นเดี๋ยวเรารอดูเนาะโอเคครับงั้นฝากพี่
ใช่ จ้า
พี่รัตน์เมื่อกี้ไปชั่งข้าวมาแล้วเป็นไงมั่ง
โอเคเป็นไปตามคาดเลย
ได้มันได้เท่าไหร่พี่
ได้15 เกวียน36 ถังขนาดข้าวย่อยนะเนี่ย
แล้วนี้ถือว่าดีเลยใช่ไหม
ดีถ้าเกิดเปรียบกับปัญหาที่พี่เจอตั้งแต่แรกอะถ้าพี่ไม่เจอพวก เอฟอส แกมมาทูนะพี่ก็อาจจะได้ไม่ถึงขนาดนี้เพราะว่าปัญหาข้าวพี่มันเป็นโรคมันอย่างที่พี่เคยบอกอะ
อ๋อที่ข้าวมันย่อยอะนะ
ว่ามันจะไม่รอด มันอาจจะไม่รอดไปแล้วก็ได้รอบหน้าพี่ว่าจะต้องเพิ่มใช้แอมมาป้องกันเชื้อราคราวนี้พี่จะได้ไม่ต้องเจอปัญหามันเป็นโรคไง
อืม อ๋
พี่ก็ฉีดป้องกันไปก่อนเลยอย่างที่แอดมินแนะนำพี่มาและพี่ก็จะไม่เจอปัญหาที่จะเป็นเชื้อราจะเป็นโรคแล้วเราก็จะมาดูกันว่าจะได้เยอะกว่ารอบนี้หรือเปล่า
อ อืม ครับ ถ้าปกติพี่ทำอ่ะมันได้ขนาดนี้ไหม
ปกติที่พี่ให้เขาเช่าอะนะคนที่เคยเช่าอะเขาได้ประมาณ9เกวียนถึง10เกวียนนี่เขาถือว่าเยอะแล้วนะ
เหรอ
แต่พอพี่มาทำนี่โอ้โหว้าวจริง
โหนี่เกือบครึ่งเลยนะ
กลับมาว้าวเลย ใช่ใช่
อันนี้เราทำเองด้วยใช่ไหมพี่
ทำเองด้วยแล้วก็ พอเรามาเจอปุ๋ยดียาดีได้เหมือนเพิ่มฮอร์โมนให้ข้าวดีแล้วก็ได้ผลผลิตตามที่แบบ นี้เลยอะคุ้มมาก
ตามต้องการนะคุ้มเลยเนาะแล้วคนละแวกนี้พี่พอเขาเห็นผลผลิตพี่เมื่อกี้พี่ว่าเขาอยากจะมาใช้เหมือนพี่ไหม
อยากนะเพราะว่าหลายๆคนที่โทรเข้ามาถามพี่
อ่า
มีนะโทรเข้ามาถามพี่ว่าพี่ใช้จริงไหมอะไรไหมพี่บอกเลยนะว่าพี่ใช้จริงลองดูลองใช้ดูนะมันดีจริงๆมันฟื้นข้าวให้พี่ได้แบบดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เนาะ จากตอนนั้นที่เรามาที่บอกมีแต่คนบอกโอ้ยข้าวพี่เจ๊งแน่ปีนี้ไม่รอดหรอกโหอย่างนี้นะ
ใช่
แล้วเราก็มือใหม่ด้วย
ใช่
ใช่ไหมกลายเป็นว่าแบบพอเรามาวันนี้ปุ๊บเราเกี่ยวแล้วเราชั่งนะโอ้
อันนี้อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาใช้ตามพี่คนละแวกเนี้ยนะเพราะว่าเขาเห็นข้าวพี่ตั้งแต่แรกตั้งแต่พี่ดำว่ามันย่อยมันหายไปยังไงของพี่ก็ไม่รอด
อ่า อืม อ
แล้วพี่กลับมารือดได้เขาก็ถามพ่อถามคนอื่นว่าพี่ใช้ยาอะไรปุ๋ยอะไรข้าวพี่ถึงฟื้นพี่ก็บอกไม่ต้องมาสั่งพี่ทักแอดมินไปเลยทักตามเพจไปได้เลย
ม เนาะทักคือถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยก็คือทักแอดมินดีกว่า
ใช่
คือเราน้องแอดมินเนี่ยเขาจะได้ให้คำตอบที่ถูกต้องนะเพราะบางคนแต่ละที่มันก็มีปัญหาแตกต่างกันไป
ใช่ๆแอดมินให้คำปรึกษาดีมากนาข้างๆนี่ก็เริ่มจะใช้ตามพี่แล้ว
อ๋อไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่เนี่ยก็เริ่มใช้ตามพี่แล้วก็นาลูกพี่ลูกน้องกันก็เริ่มใช้ตาม
อืม
โทรมาขาครับขอคำปรึกษาพี่ว่าต้องฉีดอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็ให้เบอร์แอดืมินเขาไปให้สั่งตรงจากแอดมินเลย
อ ม จากมือใหม่เนาะปีแรกกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ใช่
คนนู้นคนนี้เริ่มโทรมาถามเราแล้วใช่ไหม
เราก็ให้ข้อมูลตามความจริงไง เราพยายามจะแบบเพราะว่ามันไม่ต้องบิดพลิ้วเพราะว่า
เนาะ เพราะ เราไม่ต้องโกหกกันนะเพราะเราก็ทำให้เห็นนะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่
เพราะเราก็ทำให้เห็นเลยว่าข้าวเรานะจากสภาพที่แย่
ใช่
มาก อยู่จุดต่ำสุดจนมาสูงสุดได้ ได้ขนาดนี้นะถือว่าโอเค
ถือว่า
นี่ถ้าสภาพข้าวพี่ไม่ย่อยนะไม่เป็นโรคนะแล้วพี่มาใช้แกมมาทูนะพี่ว่า
จะได้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าพี่ก็จะใช้ตั้งแต่ต้นเลยจะใช้ A-Force แกมมาทู C4 ตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนั้นนะพี่รู้จักเอฟอร์ช้าไปเนอะมันเลยทำให้ข้าวพี่ย่อยแต่ยังดีนะมันยังฟื้นฟูกลับมาได้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าพี่รัตน์เนี่ยใช้ตั้งแต่แรกเลยใช้ทั้ง เอฟอร์แกมมา2ซีโฟใช่ไหมแล้วก็อะไรเอมม่าอีกตัวหนึ่ง
ใช่ เอมม่าอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะดูว่า14ไร่ของพี่รัตน์เนี่ยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ14ไร่
15 เกวียน
15เกวียนใช่ไหมอาจจะครั้งหน้าอาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้ก็รอดูติดตามดูนะว่าครั้งต่อไปของพี่รัตน์เนี่ยจะได้มากกว่า15เกวียนหรือเปล่า โอเคขอบคุณนะครับพี่ครับผมอย่าลืมติดตามดูนะครับ
ครับ